ศรัทธาคือความเชื่อ มีศีล อ้าว ศีลก็ รักษากายวาจาแล้วก็ใจนะ มีหิริ มีโอตตัปปะ มีความเกรงกลัวความละอายต่อบาป มีเป็นพหุสัจจะ เป็น ฟังแล้วเป็นบุคคลที่เปรียบเสมือนกับนักปราชญ์ เป็นผู้มีปัญญามาก ได้ยินได้ฟังมาก จาคะ ส่วนจาคะนี่ การให้บริจาค ก็เป็นเรื่องปกติของชาวพุทธเฮา นะ ปัญญานี่ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะสำคัญนะ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างจะเสมอด้วยปัญญานี้ไม่มีเด้อโยม แต่มื้อนี้ ลองย่นมา เกี่ยวกับศีลนี่ล่ะ บ่หนีไปไกลจากศีล ศีลห้าข้อ การที่ศรัทธาญาติโยมเราท่านทั้งหลายได้ จุติมาเกิดใน มัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาคือ เส้นทางสายกลางระหว่างบาปและก็บุญ สถานที่ หมอเฮาอยู่นี่ล่ะคือทางสายกลางระหว่างบาปกับบุญ จึงเพิ่นพระพุทธเจ้าเพิ่นเฮาจึงได้ตรัสไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทา ย้อนยกใส่ศีล ศีลเอาหาข้อนี่ล่ะ ศีลห้าข้อที่หนึ่ง นะ ปาณาติบาต ผู้ใด ปกติแล้วความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ผู้ใดสิเป็นมนุษย์อยู่นี่ ต้องมีความสมบูรณ์นะความพร้อมด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือความสมบูรณ์ของมนุษย์มีแขนมีขาขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นมีครบอาการสามสิบสอง นะ ครบอาการสามสิบสองด้วยศีล ข้อที่หนึ่งผู้ใด มีเจตนาก็ดีนะ เจตนาทำร้าย พยาบาทไปทำลาย ฆ่าสัตว์เปรียบเสมือนฆ่าสัตว์ ความสมบูรณ์ของศีลเหลือแค่ แปดสิบ แปดสิบก็คือศีลห้านี่ข้อหนึ่งนี่สิมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ละได้ ห้าข้อนี่คือความเป็นมนุษย์เต็มร้อย แต่ขาดข้อแรกไปเหลือแค่แปดสิบนะ เหลือแค่แปดสิบ ถ้าเฮ็ดผิดข้อแรกในขณะที่หมดลมหายใจนะอ่า ข้อที่สอง คืออทินนาทาน เจตนาลักสิ่งของ อิหยังก็แล้วแต่มีเจตนาหยิบจับบายไป ความเป็นมนุษย์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่เท่าไหร่หกสิบ อ่า บางหันเหลืออยู่แปดสิบเหลืออยู่หกสิบนี่ความเป็นมนุษย์นะ ข้อที่สาม อ่ากาเม ประพฤติผิดในกาม ถ้าผู้ใดประพฤติผิด มีเจตนาเกี่ยวกับ ครอบครัวผู้อื่น อ่า ครอบครัวผู้อื่น ความผิดปกติ เหลืออยู่สี่สิบ ข้อสุดข้อที่สี่ คือ มีเจตนา โกหกพูดเท็จอ่าตัวนะ มุสา ความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ยี่สิบ อันนี้อันนี้บ่ทันได้เข้า บ่ทันได้เข้าหลักธรรมเด้นี่ บ่แค่หน่อยๆเด้นี่ อ่าเพื่อนๆไว้ร่องเพื่อนไว้ก่อนเด้นี่ อ่าผิดข้อที่สี่เหลือความเป็นมนุษย์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ดื่มสุราเมรัยพวก สิ่งเสพติดทั้งหลายอ่า นี่แหละความเป็นมนุษย์เบิดเลยเขาสิไปเป็นจังไดบัดทีนี้กันมีบ่มีเนี่ยขาก่อน อ่า เอาพิจารณาเบิ่งเอา นี่เราจึงว่าที่มา เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางระหว่างบาปและกับบุญ จริงๆแล้วมื้อนี้นี่บ่ได้เตรียมเลยจับจูดเลยมื้อนี้